สวัสดีเด้อจ้ะมาพาย่างเลาะอ้อมสวนค่ะ อากาศดีดีเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งป่าเบิ่งอันเตลอไปอัน ตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ป่าไม้หาดูยากแล้วเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวนี้ทางบ้านเอ่ยนี่เพราะว่าพัน คนพันซื้อที่ซื้อทางไปเอ็ดอัน บุกเบิกแล้วก็ทำสวนอ้อย อันทำสวนอ้อยกับโรงหมูใหญ่ค่ะ โรงหมูนี่ก็ที่เป็นโอ้ยเยอะแยะเพิ่นซื้อ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะมาซื้อแถวอันชนบทมันพันถูกแม่นบ่ค่ะ ถ้าไปซื้อแถวนำตัวเมืองที่ก็พันแพงเนาะ แถวชนบทนี่พัน คือว่าเนาะค่ะเนาะอันปู่ย่าตายายอันเสียไปก็ลูกหลานก็ ไปทำงานเมืองกรุงว่างั้นเถอะปะ เข้ากรุงเทพหรือว่าเข้าไปทำนำอัน นำตัวเมืองก็ บ่อยากมากลับมาทำอันไร่ทำนาเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นงานหนัก ที่สังเกตเห็นเนี่ยค่ะ ก็น้อยคนที่นะกลับมาแล้วก็มาทำ ไร่ทำนาว่างั้นเถอะไปแต่ส่วนมากก็ สิบ่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นคนละยุคเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาอัน ลางคนมาก็ขายที่ขายทางหมดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปอัน เอาเงินไปอันฝากไว้หรือว่าไปทำลงทุนอย่างอื่นว่างั้นเถอะปะ ที่ไร่ที่นาคนก็เลย เหี้ยเยอะเด้อค่ะทางบ้านเอยนี่ หายไปเยอะเลยล่ะค่ะที่ไร่ที่นาอันสมัยแต่ก่อนแต่เก่าเนาะเทื่อเอยก็ เอยเป็นคนเกิดอยู่ท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเลาะไปนี่ก็มันบ่มีให้เบิ่งแล้วค่ะมันเป็นอัน มันเป็นอันคือทะเลอัน ทะเลทรายเนาะค่ะเนาะคือบ่มีต้นไม้เลยเป็น เป็นขี้ดินหัวโล้นน่ะค่ะ แล้วก็มีการปลูกสร้าง อาคารหรือว่าอันปลูกสร้างอย่างอื่นหรือว่าทำโรงไร่อ้อยเนาะค่ะเนาะ โรงไร่อ้อยอัน ไร่อ้อยก็เป็นโอ้ยเป็นหลายๆเป็นพันๆไร่ค่ะเพิ่นซื้อ ก็คือว่านายทุนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีเงินว่างั้นเถอะปะ ซื้อทีก็ยกเป็นอัน ร้อยๆ สองร้อย สามร้อยไร่เลยถ้าคนที่มีที่เยอะเนาะค่ะเนาะ ขายไปแล้วมันก็หมดแม่นบ่ค่ะก็บ่ว่ากันเพราะว่าบางครั้งก็ต้องขายเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อค่ะอันนี้เอื้อยแฮ่งไซให้ฟังเพราะว่าเอื้อยมา พามาย่างเลาะอัน สวนอัน บ้านสวนเอื้อยตุ๊กตาเนี่ยค่ะ อันแล้วก็อีกอย่างก็ สภาพปัจจุบันอัน ของแต่ละครอบครัวเรือนก็บางคนก็บ่พร้อมที่นำมาทำไร่ทำนาเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ นั่งออฟฟิศกินเป็นอันพนักงานเงินเดือนว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากันไปค่ะก็ ถึงว่าหาดูได้ได้น้อยได้น้อยค่ะอันที่ป่าอันที่น่ะเป็นป่าสมบูรณ์เพราะว่ามันเหี้ยหมดแล้ว ก็แต่ว่าก็ได้เห็นอยู่ป้าปลายนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะถ้าไปก็ที่ว่าเพิ่นยังอันเอาเอาไว้อยู่สินี่ค่ะ ก็ชื่นใจไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่า วันเดือนปีผ่านไปก็ ลูกหลานขายออกไปก็ป่าก็ถูก ถูกอัน พังไปเนาะค่ะเนาะต้นไม้ใหญ่อันหรือว่าอันเครือม่องเครือไม้สมัยย้อนยุคก็ สูญพันธุ์ไปว่างั้นเถอะปะ หรือว่าเพิ่นก็ มันก็น่ะบ่หยังดอกค่ะเอ้ยว่าเพราะว่าเพิ่นเอารถแมคโครเอาเตอไปจกไปไถไปอันดัด ไปปรับหน้าดินให้มันนวลเนาะค่ะเนาะมันก็ เหี่ยไปว่างั้นเถอะปะ เครือไม้แบบนี้ก็สิบ่ได้เห็นอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันหาเบิ่งยากเลยว่าค่ะ ก็ถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันถ้าว่าผู้เหลืออัน เอาเข้ามาทักทายก็มาเบิ่งก็ เพลินดีเด้อค่ะเอ้ยว่าสำหรับความคิดของเอ้ยตุ๊กตา เพราะว่าต้นไม้แบบนี้ก็ แทบสิบ่มีให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตัดออกหมดเลย สมัยก่อนต้นไม้ที่เป็นเครือนี้ เป็นมองนั่งวิดอู่เด้อค่ะ ขึ้นไปอันโยมๆแล้วก็ โยมไปโยมมาเพิ่นก็อ่อนเนาะค่ะเนาะก็เป็นที่อันนั่งวิดอู่เป็นอันเครื่องเล่นใดเด้อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมาคนละสมัย คนละสมัยก็ต้องไปตามสมัยเนาะค่ะเนาะ อ่ะอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งค่ะนี่